บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ขอมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของชายที่ชื่อว่าบาซิซ่าไหม บาซิซ่าคือชายผู้มีศรัทธาผู้มีอีหม่านขั้นสุดยอด และนี่คือเรื่องราวจากท่าน อิบนุมัสอูดขออัลเลาะห์ทรงโปรดปรานท่าน ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีอีหม่านอย่างเคร่งครัดเป็นอย่างยิ่ง เขามีนามว่าบาซิซ่า ใกล้กับบริเวณที่บาซิซ่าอาศัยอยู่นั้นมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีอยู่4คนด้วยกัน มีพี่ชาย3คน แล้วก็มีน้องสาว1คน ซึ่งน้องสาวคนสุดท้องนี้ยังเป็นหญิงสาวที่บริสุทธิ์อยู่ พี่ชายทั้ง3คนนั้นมีเหตุจำเป็นจะต้องออกจากเมืองไปเพื่อไปรบในสงคราม พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องฝากน้องสาวไว้กับใครดี คนเดียวที่พวกเขานึกถึงได้ณตอนนั้นก็คือบาซิซ่า ชายผู้ซึ่งมีอีหม่านอย่างสูงส่งเป็นอย่างยิ่ง พี่ชายทั้ง3ได้เดินทางมาหาบาซิซ่า และพวกเขาได้ขอร้องให้บาซิซ่ารับฝากน้องสาวของเขาไว้ด้วยเถิด ในตอนแรกบาซิซ่าปฏิเสธ แต่พี่ชายทั้ง3ก็ยืนกรานและขอร้องต่อบาซิซ่า สุดท้ายบาซิซ่าก็ใจอ่อน ยอมให้นางมาอยู่ด้วย บาซิซ่าไม่ได้ให้นางอยู่ด้วยกันกับเขา แต่เขาให้นางไปอยู่ในสถานที่ที่ใกล้ๆกับที่เขาทำการละหมาด พี่ชายทั้ง3ได้ฝากฝังน้องสาวเอาไว้กับบาซิซ่าและได้จากไป บาซิซ่าดูแลนางด้วยการนำเอาอาหารและน้ำดื่มมาวางไว้ด้านหน้า ในสถานที่ที่นางพักอาศัยอยู่ จากนั้นเขาก็กลับไปยังสถานที่ที่เขาทำการละหมาด เขาล็อกประตูไว้ และจึงตะโกนเรียกนางให้ออกมาเอาอาหารและน้ำดื่ม เป็นแบบนี้อยู่ไม่นานชัยฏอนก็เริ่มทำงานของมัน ชัยฏอนได้เข้ามากระซิบกระซากในหัวใจของบาซิซ่า ชัยฏอนบอกกับบาซิซ่าว่าให้ดูแลนางให้ดีกว่านี้ มันจะเป็นการดีกว่าถ้าเจ้านำเอาอาหารไปให้นางถึงหน้าห้อง โดยที่นางจะได้ไม่ต้องออกมาเอาอาหารหน้าที่พักของนาง เพื่อความปลอดภัยของนาง บาซิซ่าทำตามเสียงกระซิบนั้น เขาได้นำเอาอาหารไปให้นางถึงหน้าห้อง แต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับนาง ชัยฏอนกระซิบกับบาซิซ่าอีกครั้งว่า ตอนนี้นางอยู่คนเดียว นางอาจจะเหงา แล้วก็กลัว มันจะเป็นการดีนะ ถ้าเจ้าคุยกับนางซะบ้าง บาซิซ่าก็ตัดสินใจคุยกับนางจนได้ แต่ก็ยังเป็นการคุยกันข้ามกำแพงโดยที่ไม่เห็นหน้ากัน ชัยฏอนก็กระซิบต่อว่า เจ้าน่าจะไปคุยกับนางดีๆนะ ไม่ใช่มาตะโกนคุยกันแบบนี้ สุดท้ายบาซิซ่าก็เข้าไปคุยกับนางถึงที่บ้าน บาซิซ่าคุยกับนางตั้งแต่เช้า จนกระทั่งถึงเวลาตอนเย็น บาซิซ่าก็กลับไปทำอิบาดะห์ของเขาต่อ ซึ่งอยู่ถัดไปจากที่ที่นางอาศัยอยู่ ผ่านไปไม่นาน ชัยฏอนได้ทำให้นางดูน่าสนใจมากขึ้น น่าดึงดูดมากขึ้น จนกระทั่งบาซิซ่าได้เผลอตัวจูบนางเข้าที่หน้าผาก และชัยฏอนก็ได้ทำให้นางดูสวยขึ้น น่าดึงดูดมากขึ้นไปอีกในสายตาของบาซิซ่า และมันทำให้บาซิซ่าเกิดความต้องการ จนสุดท้ายแล้วบาซิซ่าก็ได้หลับนอนกับนางจริงๆ จนกระทั่งได้ให้กำเนิดลูกชายออกมา ชัยฏอนกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันยุยงว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่า หากพี่ชายทั้ง3คนรู้ว่าเจ้าได้ล่วงเกินน้องสาวของพวกเขา จนกระทั่งน้องสาวของพวกเขาตั้งท้อง เจ้าคิดว่าพี่ชายทั้งสามนั้นจะทำยังไงกับเจ้า เราควรตัดปัญหาซะก่อนดีกว่าเราควรฆ่าเด็กชายนั่นซะแล้วฝังไว้ก่อนที่พี่ชายทั้งสามนั้นจะกลับมาบาซิซ่าก็ได้ทำตามในสิ่งที่ชัยฏอนยุยงหลังจากที่บาซิซ่าฆ่าเด็กชายนั้นซึ่งถือว่าเป็นลูกตัวเองด้วยซ้ำแน่นอนว่าชัยฏอนทำงานของมันต่อ มันกระซิบกับบาซิซ่าว่า เจ้าคิดว่านางจะไม่บอกเรื่องที่เจ้าฆ่าลูกของนางให้กับพี่ชายทั้งสามคนฟังอย่างนั้นเหรอชัยฏอนยุยงบาซิซ่าจนกระทั่งสุดท้ายเขาได้ฆ่านาง และได้ฝังนาง พร้อมกับลูกชายของนางไว้ด้วยกันหลังจากนั้นบาซิซ่าก็ได้กลับไปยังสถานที่ที่เขาได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ เขาขังตัวเองอยู่ที่นั่นจนกระทั่งพี่ชายทั้งสามกลับมาจากสงครามพี่ชายทั้งสามได้ถามหาน้องสาวของพวกเขาในตอนที่พี่ชายทั้งสามถามนั้นบาซิซ่าก็ได้ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างยิ่ง และได้บอกกับพี่ชายทั้งสามว่าตอนนี้นางได้เสียชีวิตแล้ว พี่ชายทั้งสามได้ยินจึงเกิดความเสียใจเป็นอย่างยิ่งพี่ชายทั้งสามได้ลาบาซิซ่าและจากไปในระหว่างการเดินทางกลับนั้นพี่ชายทั้งสามคนได้ฝันถึงเหตุการณ์ประหลาดในความฝันนั้นมีชายคนหนึ่งเป็นนักเดินทางซึ่งก็คือชัยฏอนที่แปลงกายมามันเล่าให้ฟังว่าบาซิซ่านั้นไม่ได้พูดความจริงกับพวกเขาทั้งสามเกี่ยวกับเรื่องของน้องสาวของพวกเขาชายในความฝันได้เล่าให้ฟังว่า บาซิซ่านั้นได้หลับนอนกับน้องสาวของพวกเขาจนกระทั่งได้ให้กำเนิดลูกชายออกมาและบาซิซ่าก็ฆ่าพวกเขาทั้งสองแม่ลูก เพราะกลัวว่าพวกเจ้าทั้งสามจะรู้ความจริงศพของสองแม่ลูกนั้นอยู่ในสถานที่หนึ่งหากเจ้าไม่เชื่อเจ้าลองไปขุดดู พี่ชายทั้งสามได้ไปยังสถานที่ที่ชัยฏอนบอกเอาไว้ว่า เป็นสถานที่ที่น้องสาวถูกฝังเอาไว้พร้อมกับลูกชายของนาง พี่ชายทั้งสามขุดขึ้น และพบว่าน้องสาวของพวกเขาและลูกชายของนางอยู่ที่นั่นจริงๆด้วยความโกรธแค้นของพี่ชายทั้งสามพวกเขาได้จับตัวของบาซิซ่าไปรับโทษ บาซิซ่ารู้ตัวว่ายังไงเขาก็ต้องได้รับโทษตายอย่างแน่นอน ในตอนที่เขาถูกคุมขังอยู่เพื่อรอการลงโทษนั้นชัยฏอนได้เข้ามาปิดงานสุดท้ายของมันในครั้งนี้มันปรากฏกายขึ้นต่อหน้าบาซิซ่าและมันก็บอกกับบาซิซ่าว่าข้าเองเนี่ยแหละที่เป็นผู้ที่กระซิบกระซากเจ้ามาโดยตลอดและมันยังบอกว่า ข้าช่วยเจ้าได้นะบาซิซ่าขอเพียงแค่เจ้าก้มกราบข้าเพียงครั้งเดียวก็พอแล้ว ด้วยความสิ้นหวังและไร้หนทาง บาซิซ่าก็ก้มลงสุญูดต่อชัยฏอนและหวังว่ามันจะช่วยให้รอดจากความตายได้ณวินาทีนั้นบาซิซ่าได้กลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้ว ชัยฏอนกล่าวกับบาซิซ่าว่าข้าขอปลีกตัวออกจากท่าน แท้จริงข้ากลัวอัลเลาะห์พระเจ้าแห่งสากลโลก จากนั้นมันก็หายไปแล้วก็ปล่อยให้บาซิซ่ารับโทษตาย ในวันแห่งการตัดสินนั้นบาซิซ่าจะลุกขึ้นมาจากหลุม ในฐานะผู้ปฏิเสธศรัทธา ท่านเห็นไหมว่าชัยฏอนมาล่อลวงเรายังไงมันไม่ได้มาบอกให้เรากราบมันเดี๋ยวนี้นะเชื่อมันเดี๋ยวนี้นะแต่มันจะค่อยๆมาทีละขั้นทีละขั้นโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ไม่ทันสังเกตถึงความผิดปกติใดๆเลย ท่านคิดว่าหากชัยฏอนมาหาบาซิซ่าซึ่งเป็นผู้ที่เคร่งครัดและมีอีหม่านสูงเป็นอย่างยิ่งท่านคิดว่าบาซิซ่าจะทำไหมเราแทบนึกไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ว่าเขาจะพลาดให้กับชัยฏอนได้ยังไง ผมขอยกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นคนใกล้ตัวของผมเอง ชายคนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่ดีคนหนึ่งเลย เขาเป็นชายผู้ที่มีศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างยิ่ง และการงานของเขาก็ไม่เคยบกพร่องเลย ณ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้สอบเข้าทำงานที่หนึ่ง ซึ่งข้อสอบค่อนข้างยาก ด้วยกับเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดนั้น และอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคับขัน ทำให้ตัวเขานั้นไม่มีเวลาเตรียมตัวกับการสอบมากนัก จนกระทั่งวันสอบมาถึง คนใกล้ตัวของเขาได้มอบวัตถุชิ้นหนึ่งให้กับเขาเอาไว้ และบอกว่าให้พกเอาไว้นะ มันจะช่วยให้โชคดี ช่วยให้ผ่านข้อสอบได้ ซึ่งเขาก็รับวัตถุชิ้นนั้นมา ซึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือเผลอตัวไป หรืออาจจะด้วยความเครียด จึงคิดว่าวัตถุชิ้นนั้นจะดลบันดาลปาฏิหาริย์ให้กับเขาได้ แม้ว่าตัวเขานั้นจะไม่ได้ก้มลงกราบ หรือสุญูดให้กับวัตถุนั้นๆ แต่นั่นก็ถือเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในฐานะผู้ที่เป็นผู้ศรัทธา สิ่งที่ผมทำได้ณตอนนั้นก็คือ แนะนำให้เขาทิ้งวัตถุนั้นไป และรีบขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ให้เร็วที่สุด เห็นไหมครับว่าชัยฏอนมันมาได้ทุกรูปแบบจริงๆ
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.